ทุกคนครับ
ขอพินไปครึ่ง
ทุกคนครับนี่คือภาพสุดท้ายของอาจารย์เป้นะฮะ เราจงจดจำใบหน้าของเขาไว้นะฮะ ต่อจากนี้ไปเราจะไม่พบเจอเขาแล้ว เพราะเขากำลังจะทำการใหญ่นะครับ เห็นอะไรไหมฮะ นี่ เอาละ เดี๋ยวผมมองทางวิ่งก่อนนะฮะ <laughs> สิรอดบ่เนาะ นี่ลีลาเยอะ กว่าจะได้ทำเนาะ
อ่า บางคนก็บอกว่า อาจารย์เป้มีของมีมนต์มีคาถาบ่เพิ่นนู่นนี่นั่น
มีบ่
อ่ะ ผมก็ศิษย์มีครู
อันเหรอ
ครับผม
เท้าความหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยคาถาได้มาไง
อาจารย์อ้นก็อาจารย์ผม เป่าหัวให้แล้วครับผม
อาจารย์อ้นฤาษีอ้นน่ะนะ
ฤาษีอ้นนี่ครับ
อืม
เป่ากระหม่อมให้แล้วครับผม
วันก่อนเห็นมีดบาดแกเข้าเลย
ฮะ
<laughs>
ผมก็สำเร็จ
สำเร็จ
มาด้วยดี ก็มีเมียคนที่สอง พออาจารย์อ้นเป่าปุ๊บผมก็ได้เมียใหม่อีกคนหนึ่ง
อืม ไม่มาอีก โอ้โหดีจริงๆไม่สักด้วยเหรอ
ไม่สักครับ เอาโดยตรงเลย ถุยน้ำลายใส่หัวเลย
เหรอ
รักกูหลงกู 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 พ่วง
เป็นไงฮะฟันปลอมหลุดใส่หัว <laughs> ไหนแล้วฮะ <coughs> แกบอกให้ผมเอาตั้งนานแล้วผมไม่กล้าเอาฮะสงสารมันนี่เขามีคาถาฮะตัดสดเลยนะคนนี้ตัดสดเลยฮะนี่มีเป่าด้วยมีเป่ามีเป่านั่นแหละนั่นแหละนี่เป็นไงเป็นไงเลาะกิ่งก่อนเลาะกิ่งเปิดทางโอ้โหมีดคมมากฮะคมละทวยเลยฮะก้านกระถินยังเงาไม่หักนี่ใจเย็นใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
ให้แต่ของเล่นจ๋าไม่คาถารับมีดเลยอาจารย์อ้น
อ๋อไม่ได้สอนคาถารับมีด
อ้อ
โอ้นี่เซียนฮะเซียนฮะเซียนเป้ฮะนี่นี่ยับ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 คาถาอาจารย์ละนี่ยับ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 นี่โอ้โหใจเย็นใจเย็นฮะใจเย็นเออสุดยอดโอ้โหของดีของดีเป่าพวดนี่ เอามือปัดออกสิ นี่โอ้ใช้ไม้เขี่ยแล้วฮะ นี่ โอ้ยถ้าไม่มีน้ำก็ไม่ต้องเอาหรอก ไม่น่ามีนะมีไหม นี่เป่าคาถาลงไปพวก <coughs> ตัดนะฮะ ปื๊ด
อาจารย์การบอกว่า เมียใหม่ชื่ออะไรก็ได้อย่าชื่อหนิงอย่างเดียว
อย่าบอกนะว่าจะยื่นให้ผมฮะ เขาบอกว่าถ้าปลายไม้อ่ะปลายรังผึ้งอ่ะมันมันชี้ไปทางไหนมันแสดงว่าตรงนั้นมีอีก เดี๋ยวโอ้โหจะยื่นอีก บ้าหรือวะ ถอยก่อนครับพี่น้อง นี่เป่าอีกทีเป่าอีกที อย่าเส้นหมดนะฮะโอ้โหเซียนฮะเซียนเป้ฮะ แน่นอนฮะ
รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูห่วง
อ่า โชว์ผลงาน และแล้วเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ครับจานเป้ครับ
อ้าว
มีน้ำไหมเนี่ยโอ้ยถือก่อนมันไม่มีน้ำเลยเนี่ย อ้าว เฮ้ยนี่มันกิ่งอ๋อกิ่งกระถินถูกแล้ว นี่นะครับ ไปเอาไปเก็บไว้
ชีวิตบ้านป้ากับพี่น้อง ลูกอีสานบ้านเฮากันเอามิมบ่เป็นจักสิโอ้ย
มันคือมิ้มเหรอ
ลูกไปเลาะหายางนอกรถมอเตอร์ไซค์ไป กระสอบปุ๋ยมากอกขี้เลียอยู่หั่นก็ โอ้ย ถ้ามันเดินป่าบ่ทันแดกเขาครับพี่น้อง เขาไปแดกเหมือน ตั้งแต่เห็ดเขาก็ไปตั้งแต่ตีสองพุ่นตีหนึ่งตีสองไปนอนเฝ้า ไต่เอาพุ่นเนาะ
อ๋อมันคือมิ้ม อ้าวหมด <laughs> ไปโอเค โอ้ย
เอาถือไปดิ
เดี๋ยวดิ แป๊บนึง โอเค
เอาถือ